สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว
กรมพัฒนาที่ดินนะคะได้ส่งเสริมให้เกษตรกรเขาสร้างบ่อน้ำขนาดเล็กภายในพื้นที่ไร่นาของตนเอง เพื่อประโยชน์ในการเพาะปลูกค่ะพี่ปูค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่เพียงแค่ที่น้องมุ้ยบอกนะคะคุณผู้ชมแต่ว่ายังเป็นการช่วยบรรเทานะคะเรื่องราวของปัญหาอุทกภัย หรือว่าในช่วงที่ไม่มีฝนนะคะก็สามารถที่จะเอาแหล่งน้ำตรงนั้นเนี่ยมาใช้บรรเทาภัยแล้งได้ด้วยนะคะ เราไปติดตามรายละเอียดกันค่ะในช่วงนี้นะคะ เกษตรยั่งยืนกับกรมพัฒนาที่ดินค่ะ
ค่ะ
ทรัพยากรดินเป็นทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ดังนั้นการหาแนวทางอนุรักษ์ทรัพยากรดินและน้ำ การใช้ประโยชน์ที่ดินให้เหมาะสม และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดและยั่งยืน จึงถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ด้วยเหตุผลนี้เอง ทางกรมพัฒนาที่ดินได้ดำเนินนโยบายในเรื่องของการอนุรักษ์ดินและน้ำ ด้วยการส่งเสริม ถ่ายทอดความรู้ และสนับสนุนให้เกษตรกร ปรับปรุงบำรุงดิน ใช้ประโยชน์ที่ดินให้เหมาะสม เกิดประโยชน์สูงสุดและยั่งยืน เพื่อแก้ปัญหาดินเสื่อมสภาพ และขาดความอุดมสมบูรณ์ สามารถทำการเกษตรได้อย่างยั่งยืน
จาก ที่สถานีพัฒนาที่ดินน่านนะครับได้ดำเนินการขุดสระน้ำเป็นโครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานนะครับซึ่งพื้นที่แถวๆบริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่ช่วงฤดูแล้งจะขาดน้ำในการเพาะปลูกของเกษตรกรครับแล้วก็คุณกาญจนาคำพันธ์เนี่ยก็ได้ทำเรื่องขอขุดสระน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานไปที่สถานีพัฒนาที่ดินน่านของเรา หลังจากที่ขุดแล้วเราก็มาส่งเสริมในการปลูกหญ้าแฝกทำปุ๋ยหมักทำน้ำหมักชีวภาพในการใช้ร่วมกับทำการเกษตรของเกษตรกรคุณกาญจนาคำพันธ์เป็นเกษตรกรของบ้านฝายแก้วตำบลฝายแก้วนะครับอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านได้ร่วมโครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานนะครับตั้งแต่ปีห้าหกคุณกาญจนามีความสนใจในเรื่องการเกษตรจากที่เราได้ออกสำรวจทั่วทั้งพื้นที่เนี่ยของจังหวัดน่านนะครับว่าแปลงหรือแหล่งน้ำบ่อน้ำหรือบ่อจิ๋วที่สถานีพัฒนาที่ดินน่านเราได้ไปขุดที่เขาร่วมโครงการเนี่ยว่าแปลงไหนที่เกษตรกรเจ้าของสระมีความสนใจแล้วก็ดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอซึ่งเราก็ออกสำรวจแล้วก็มาเจอที่ที่แปลงเนี้ยบ่อนี้นะครับคือของคุณกาญจนาคำพันธ์เนี่ยมีความดูแลแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ปัจจุบันสถานีพัฒนาที่ดินน่าน ไม่เพียงแต่จะถ่ายทอดความรู้เรื่องของการอนุรักษ์ดินและน้ำเท่านั้น แต่ยังให้บริการขุดแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทาน ขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตร ให้กับเกษตรกรและบุคคลทั่วไป เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ประโยชน์ที่ดิน การกักเก็บน้ำไว้ใช้ในพื้นที่ทำการเกษตรนอกเขตชลประทาน และในพื้นที่ โดยจ่ายเงินสมทบเพียง สองพันห้าร้อย บาท ตัวอย่างเช่น นางกาญจนาคำพันธ์ เกษตรกรที่ตำบลฝายแก้ว อำเภอภูเมืองจังหวัดน่าน ที่ประสบกับปัญหาภัยแล้ง และขาดแคลนน้ำในการทำการเกษตร ทำให้ไม่สามารถปลูกพืชในฤดูแล้งได้ หลังจากได้รับแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานจากกรมพัฒนาที่ดิน ก็ได้ปลูกหญ้าแฝกรอบๆบริเวณบ่อน้ำ เพื่อลดการชะล้างพังทลายของดิน และดักตะกอนดินที่จะไหลลงสู่แหล่งน้ำ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้กับหน้าดิน รวมทั้งได้ปลูกพืชอาหาร เช่น มะม่วง มะละกอ สับปะรด บริเวณชานบ่อน้ำ สร้างรายได้เสริม หลังจากหมดฤดูเก็บเกี่ยวจากการทำนา และยังปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทำการเกษตร จากเดิมที่เคยใช้สารเคมีจำนวนมากในการเพาะปลูก ก็หันมาทำการเกษตรแบบอินทรีย์ สามารถลดต้นทุนการผลิต ฟื้นฟูหน้าดิน และยังช่วยให้ร่างกายปลอดจากสารพิษได้อีกด้วย
จากแต่ก่อนไม่มีบ่อนี้ก็เอามาจากธรรมชาติคลองน้ำ ยื่นขอจากกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยค่ะอยากจะขุดบ่อน้ำ เพื่อจะใช้ในการเกษตรให้เพียงพอในการทำไร่นาหลังจากที่มีบ่อน้ำแล้วนี่เราก็เอามาใช้ทำถั่วทำนาทำข้าวโพดทำอะไรเลี้ยงสัตว์แล้วก็เกษตรกรข้างเคียงใกล้ๆนาเราแปลงเรานี่ทำได้ทุกคนแล้วก็ทำได้ดีมากขึ้นก็พี่ก็รักษาบ่อนะรักษาน้ำแล้วก็เลี้ยงปลาเนี่ยเอาน้ำพวกนี้มาใช้ ทำพืชผักสวนครัวแล้วก็ ทำการเกษตร
จากที่นางกาญจนาได้ใช้ประโยชน์และดูแลบ่อน้ำในไร่นามาอย่างต่อเนื่อง ทำให้บ่อน้ำนั้นยังคงประสิทธิภาพในการกักเก็บน้ำได้อย่างเต็มที่ สามารถใช้ประโยชน์ได้ยาวนาน ทำให้นางกาญจนาได้รับคัดเลือก ให้ส่งแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานเข้าประกวดในระดับประเทศ และได้รับรางวัลแหล่งน้ำในไร่นาดีเด่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของกรมพัฒนาที่ดิน บ่อน้ำขนาดเล็กนี่ช่วยพี่น้องเกษตรกรได้เยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่มีปัญหาภัยแล้งเนี่ยเราจะเห็นผลเขาอย่างชัดเจนเลยนะคะน้องมวยว่าสามารถที่จะมาช่วยพลิกฟื้นผืนดินให้มีความชุ่มชื้น
ค่ะ
แล้วก็ให้พืชผลทางด้านการเกษตรสามารถที่จะออกผลผลิตได้นะคะ นี่เป็นเพียงแค่อีกหนึ่งตัวอย่างที่นำมาฝากกันเท่านั้นเองค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการคนไทยหัวใจเกษตรได้ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ โมเดิร์นไนน์ ที วี เพียงแค่คุณตื่นเช้าๆเท่านั้นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปุ๊กกับมวยพร้อมด้วยทีมงานทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้ความสนใจในเรื่องของสินค้า โอท็อป ก็ให้ทุกหน่วยงานเข้ามาสนับสนุนนะครับ โดยเฉพาะ ในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองก็ ซึ่งเป็นหน่วยผลิตนะครับ ก็จะดำเนินการในส่วนนี้ให้สอดคล้องกับนโยบายของท่านนายกนะครับ แล้วก็ นโยบายของท่านรัฐมนตรีด้วยที่ให้ผลิตสินค้าเกษตรที่ดีมีคุณภาพและมีมาตรฐานนะครับ